ทานทั้งอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะมีผักสลัด ทุกการรับชมนะคะ ทานทั้งอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะมีผักสลัด ผักสลัดแก้ว กินยังไงให้โลกจำ ต้องกิน กะละมังแบบนี้ กินให้ยังไงให้เพื่อนๆจำได้กะละมังเลยนะคะ จริงๆแล้วก็ผัดใส่ ชามใหญ่นะคะแต่เขาแบ่งไปทานกันบ้างแล้ว ก็เลยเหลือไว้อย่างนี้ก็เลย กรอบมาก เสียงดังกรอบๆเลยนะคะ ละมังเลยนะคะ จริงๆแล้วก็ผัดใส่ ชามใหญ่นะคะแต่เขาแบ่งไปทานกันบ้างแล้ว ก็เลยเหลือไว้อย่างนี้ก็เลยไม่อยากเปลี่ยนจานไม่อยากเปลี่ยนจานใหม่ ข้าวผัดใส่ไข่ ลงจากไลฟ์สดก็มาทานข้าวต่อนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ อันนี้คุณพานีพามากินข้าวผัดค่ะ ยกมาเป็นกระ ขอบคุณมากๆนะคะ ลงจากไลฟ์สดก็มาทานข้าวต่อนะคะ กรอบๆนะคะ อร่อยมาก หวานมากเลย ต้องกินข้าวเป็นกะละมัง กินยังไงให้โลกจำ ต้องกิน กะละมังแบบนี้ กินให้ยังไงให้เพื่อนๆจำได้คลิปนี้ก็ ขอลาแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ ลงจากไลฟ์สดก็มาทานข้าวต่อนะคะ ต้องกินข้าวเป็นกะละมัง กินข้าวเสร็จก็จะมีนี่เลย อินทผลัมละมังเลยนะคะ จริงๆแล้วก็ผัดใส่ ชามใหญ่นะคะ แต่เขาแบ่งไปทานกันบ้างแล้ว ก็เลยเหลือไว้อย่างนี้ก็เลย อร่อยมากค่ะ ลงจากไลฟ์สดก็มาทานข้าวต่อนะคะ กรอบมาก เสียงดังกรอบๆเลยนะคะ ลงจากไลฟ์สดก็มาทานข้าวต่อนะคะ ทานทั้งอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะมีผักสลัด กรอบมาก เสียงดังกรอบๆเลยนะคะ ต้องกินข้าวเป็นกะละมัง ทานทั้งอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะมีผักสลัด ทานข้าวผัดเป็นกะละมัง กะละมังเลยนะคะ จริงๆแล้วก็ผัดใส่ ชามใหญ่นะคะแต่เขาแบ่งไปทานกันบ้างแล้ว ก็เลยเหลือไว้อย่างนี้ก็เลย ต้องกินข้าวเป็นกะละมัง กินข้าวเสร็จก็จะมีนี่เลย อินทผลัม ต้องกินข้าวเป็นกะละมัง ไม่อยากเปลี่ยนจานไม่อยากเปลี่ยนจานใหม่ ข้าวผัดใส่ไข่ กรอบมาก เสียงดังกรอบๆเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ กินยังไงให้โลกจำ ต้องกิน กะละมังแบบนี้ กินให้ยังไงให้เพื่อนๆจำได้ มาทานกับข้าวผัด ทุกการรับชมนะคะ กรอบมาก เสียงดังกรอบๆเลยนะคะ ต้องกินข้าวเป็นกะละมัง กรอบมาก เสียงดังกรอบๆเลยนะคะ ทานทั้งอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะมีผักสลัด คลิปนี้ก็ ขอลาแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ